ครับพบกับ Car Culture Thailand ในช่วงรถดีชี้เป้า วันนี้ผมอยู่กับเจ้ายักษ์นะครับ Daimler Limousine รุ่นปี 1974 นะฮะรถระดับผู้นำประเทศใช้ โอ้โห รถคันนี้หายากจริงๆ ในโลกนี้มีเพียง 4,000 คันเท่านั้นนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาคุยกันเรื่องรถคันนี้กันครับ แต่ก่อนที่จะไปคุยกันเรามาพบกับเจ้าของรถกันครับ สวัสดีครับคุณปลายฝนครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ป้องค่ะ
คุณปลายฝนครับ รถคันนี้นะ Daimler Limousine เนี่ยทางรายการเราเนี่ยเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนานมากแล้ว วันนี้ดีใจมากที่ได้กลับมารีวิวรถคันนี้อีกครั้งหนึ่งคุณปลายฝนต้องการจะขายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าหากว่าใครที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะติดต่อฝนได้นะคะ เดี๋ยวยังไงฝนจะฝากเบอร์ไว้กับอาจารย์ป้องค่ะ ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างตรงนี้ได้เลยค่ะ
คุณปลายฝนต้องการจะขายเท่าไหร่นะคันนี้
คันนี้ขออนุญาตบอกราคาอยู่ที่ 3.4 ล้านค่ะ
3.4 ล้าน รถคันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
ใช่ค่ะ
ต้องเล่าให้ฟังหน่อย
คือรถคันนี้มันก็เป็นตำนานอีกคันหนึ่งที่คิดว่านักสะสมคนเล่นรถจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะชอบมันจริงๆค่ะ เพราะว่าเป็นกลุ่มเฉพาะ
Luxury แบบ old money
ถูกค่ะอาจารย์
นะเป็นรถที่ราชวงศ์นะในยุโรปแล้วก็ทั่วโลกอ่ะใช้รุ่นนี้กันปัจจุบันนี้ที่ยังใช้กันอยู่เนี่ยก็เป็นราชวงศ์ของ
ถูกค่ะ
United Kingdom เดนมาร์ก สวีเดน แล้วก็ลักเซมเบิร์กนะครับ ยังใช้กันอยู่ จริงๆก็ใช้กันเยอะ ใช้ในพวกราชการหรืออะไรต่างๆเป็นรถที่ดูเป็นทางการ เดมเลอร์เนี่ยสร้างรถคันนี้มาเพื่อให้ดูเป็นทางการที่สุด เพราะฉะนั้นจะดูแล้ว old money นะ
ใช่ค่ะ
รถคันนี้วิ่งไปเท่าไหร่ฮะ
ก็วิ่งอยู่ประมาณ 3,000 ไมล์ค่ะ
3,000 ไมล์นี่ประมาณ 5,000 กิโลเท่านั้น
อ่าใช่ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โห วิ่งน้อยมาก
ค่ะก็คือเป็นไมล์แท้ค่ะ ก็เดี๋ยวยังไงเนี่ยอาจจะให้อาจารย์ป้องเป็นคนรีวิวเลยแล้วกันนะคะ
ครับครับผมขอบคุณครับผมนะครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะฮะเรามาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับเอกลักษณ์ของเดมเลอร์กันก่อนนะฮะเอกลักษณ์ของเดมเลอร์เนี่ยคือนี่ครับ นี่กระจังหน้าทรง fluted นะฮะเป็นร่องๆนะแต่นี่มันมีกำเนิดมาตั้งแต่ยุคสมัยแบบรถโบราณ เพราะว่าเดมเลอร์เป็นคนคิดค้นรังผึ้งหม้อน้ำแบบมีครีบระบายความร้อนด้านนอกนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ครีบระบายความร้อนเนี่ยมันเลยกลายมาเป็นร่องหน้าตาเหมือนเปลือกหอยในทุกวันนี้นะครับนี่เป็นเอกลักษณ์เลย นี่ครับ ornament นะ เป็นรูปตัว D นะฮะเดมเลอร์นะฮะโคตรเท่เราเนี่ยรีวิวรถยนต์มาหลายไซส์แล้วนะครับ แต่นานๆทีเราจะได้เจอไซส์ XL อย่างคันนี้นะรถคันนี้นะครับมีความยาว 5.7 เมตรนะฮะฐานล้อเนี่ย 3,500 มิล 3 เมตรครึ่งนะฮะจะหารถอะไรในปัจจุบันนี้ที่ฐานล้อยาวขนาดนี้ได้ครับ ถังน้ำมันรถคันนี้เนี่ยมี 2 ถังนะฮะมีถังซ้ายถังขวานะวิธีเปิดเนี่ยก็เปิดตรงนี้เอากุญแจไขเอา มันเติมทีละถังนะฮะถังละ 10 แกลลอน หรือ 38 ลิตรนะฮะรวมกันเนี่ย 76 ลิตร วิ่งไปได้ไกลพอสมควร พอสมควรนะฮะ แยกกัน 2 ถังเลย 10 แกลลอน สำหรับ part นี้นะก็ยังคงเอกลักษณ์นะฮะเหมือนกับฝาหอยนะนอกจากตรงนี้จะเป็นโครเมียมแล้วตรงนี้ครับ นะเป็นลายหอยเหมือนกันนะ fluted เหมือนกันนะตรงนี้เป็นโคมถอยหลังนะฮะเป็นแก้วนะครับโอ้โห solid
ถอยอ่ะเนี่ย
ไฟถอยนะฮะอยู่นี้เฮ้ยตอนแรกผมคิดว่าเป็นโครเมียมนะเนี่ยปรากฏว่าเป็นไฟครับ
โอ้โห
จริงๆก็ว่า original เนี่ยต้องเปิดตรงนี้นะแต่เนี้ยเขาไปดัดแปลงมาให้เปิดฝากระโปรงหลังทางด้านนี้นะครับนะฮะ มันก็โอเคอยู่นะ โอ้โหเฮ้ย ใหญ่เบ้อเร่อเลย มีหมาปักด้วย อย่ามาแย่แม่นั่งอยู่ <laughs> โอ้โหนี่เข้าไปนั่งรถได้เลยเนี่ย เข้าไปนั่งพวกเข้าไป
โอ้
แต่อย่านั่งเลยผมกลัวมันตกมางับ
ใช่เดี๋ยวตกครับ
ฝากระโปรงหนัก แต่ปิด นุ่มนะ เสียงนุ่มนะไม่ได้ดังปั้งนะนุ่มนุ่มนุ่มจริงฟังใหม่ฟังใหม่ฟังใหม่
เหล็กทั้งดุน
ฟังนะ เฮ้ยเสียงนุ่ม รถใน generation เนี้ยเขาไม่ใช้ล้อแม็กกันนะฮะมันเป็นฝาครอบล้อนะพร้อมนี่ ลายเดมเลอร์
โอ้โห
old money เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กันเปิดตรงนี้ครับ เรามาดูกันนี่ ดีไซน์มาเป็นที่เปิดด้วยนะ เกี่ยวขึ้นมาเลย นี่ครับ เป็นเครื่องยนต์ตระกูลของ XK นะฮะที่ใช้อยู่กับ Jaguar XJ6 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4,200 cc ตรงกับชื่อรถคันนี้ฮะ DS420 D เนี่ย Daimler S เนี่ยเป็น Generation S นะครับ รถรุ่นก่อนหน้านี้ชื่อ DR RSTUV น่าจะถ้ามีต่อๆไปเนี่ยอาจจะเป็น DZ ก็ได้นะ เห็นรถจากยุค 60 70 นะฮะ เครื่อง cam คู่นะครับ twin cam นะฮะ twin cam นะ แต่ว่าเป็นคาร์บูเรเตอร์นะฮะคาร์บูเรเตอร์2ตัวนะฮะ ก็มีกำลังใช้ได้นะฮะ เราก็ไม่ต้องถามหรอกว่ามีกี่ร้อยแรงม้ากำลังที่มีอยู่ของคันนี้ใช้ได้ครับเมื่อเช้าไปลองมาแล้ว วิ่งดี ส่วนกระจกนะ กระจกของยอด Triplex นะฮะกระจกเดิมทั้งคัน สำหรับรถในยุค 70 นะฮะกุญแจเนี่ยมีหน้ามีหลังนะ เพราะว่าเป็นระบบเชิญท่านล็อกเองนะฮะ หัวใจของรถคันนี้ไม่ได้อยู่ที่เบาะหน้าครับ มันอยู่ที่เบาะหลังครับเรามาดูครับ เนี่ยเดินเข้าแบบเท่ๆ โอ้โห ใหญ่โตอลังการราวกับบ้านเลยทีเดียว นะนี่มันโซฟาที่บ้านชัดๆนะเอ้ยนั่งสบาย แต่ผมตีหน่อยนึงคือตัวผมสูงไง ไอ้เบาะตรงเนี้ยมันดันหัวไหล่มากไปหน่อย นิดหนึ่งนะฮะอ่ะรถคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับ ระบบความบันเทิงนะ ซึ่งเจ้าของบอกว่าถ้าไม่ชอบนะ เดี๋ยวจะไปเอาออกให้ <laughs> เพราะนี่เป็นแบบพวก retrofitting อ่ะมาติดทีหลังนะครับ ธรรมดารถคันนี้เนี่ยจะนั่งได้เบาะหลังนั่งได้3คนตรงเนี้ย เฮ้ยมันนั่งได้นะครับนี่ เป็นไงฮะ นั่งได้อีก3คนนะฮะ เป็นรถแบบไปเป็นขบวนน่ะ นั่งไปด้วยกันหลายๆคนน่ะนั่งได้นะ แต่ถ้านั่งสบายเนี่ยก็นั่งแบบปกติไขว่ห้างแบบนี้เลยสบายๆนะ แล้วตรงนี้เนี่ยเป็นจอทีวีครับ และในความที่เป็นรถหรูนะ เราก็จะมีกระจกนะฮะ ปิดไว้ไม่ให้โชเฟอร์แอบฟังเราคุยกันนะ ความลับทางธุรกิจ บนโซฟานะฮะ ก็จะเป็นปุ่มมีปุ่มตรงนี้นะ เปิดไฟนะ
โอ้
เปิดไฟนะเนี่ย ปึ๊บ แน่แล้วก็มีนี่ปุ่มแอร์นะฮะ ตรงนี้ปรับพัดลมแอร์นะ ตรงนี้ปรับเทอร์โมสแตทนะ มีแอร์ข้างๆด้วยเฮ้ย
อืม
แอร์ข้างตรงนี้ original มีแต่แอร์ตรงเนี้ย แต่ตอนนี้มันจะมาคุมแอร์ทางด้านนี้นะ ไม่งั้นเราว่าตาย <laughs> รถคันนี้ยังอยู่ในยุคที่คนเนี่ยสูบบุหรี่ทุกที่นั่งนะฮะ นี่ที่จุดบุหรี่มีทุกตำแหน่งนะซ้ายขวาก็มี ซ้ายก็มีที่เขี่ยบุหรี่นี่มีหมด ขับไปดูดไป แต่ลมเนี่ยไม่น่าออก <laughs> น่าจะอวนอยู่ในรถเนี่ยมีม่านนะฮะทุกตำแหน่งนะฮะ สำหรับใครที่ไม่อยากใครมารบกวนนะฮะก็ต้องปิดม่าน แล้วนอกจากนั้นม่านหน้าต่างก็มี โอ้โห เมาตาย ปิดหมดเลยว่ะ
เออ
แผงประตูเขาก็เรียบๆนะ เรียบๆเลยเป็นแบบดั้งเดิมเลยนะฮะไม่ได้มีโมดิ้งอะไรพิสดารนะ มือจับนี่ก็เป็นเนี่ยเหมือนกับตู้แต่เป็นโลหะจริงๆนะ ปิดแน่นเลยตรงนี้เป็นล็อกนะฮะล็อกตึ๊กตึ๊กนะแล้วนี่ ไม่ต้องกลัวเสียนะครับโอ้ยไปหยอดน้ำมันหน่อยก็ดี <laughs> แข็งแรง
อ๋อ
หมายถึงคนใช้อะแข็งแรง
นานๆทีจะเจอรถที่ทำให้อาจารย์ป้องดูเป็นคนตัวเล็ก
ตัวเล็กเลย
<laughs>
จุดเด่นของรถคันนี้นะฮะ ประตูมันเนี่ยเปิดได้เกือบ90องศาเลยนะเหมือนกับไอ้นั่นน่ะลอนดอนแท็กซี่นะฮะอ่ะวิธีขึ้นลงมันจะมีมือจับอยู่ตรงนี้ นะยืดขาออกมาจับตรงนี้ ออกอย่างเท่ๆ เรียกว่าคนไซส์ปกติเนี่ยเดินเข้าไปในรถแทบไม่ต้องก้มหัวเลยนะขนาดตัวใหญ่ๆของผมเนี่ยยังเข้าได้สบายไปฮะ
เป็นไงครับอาจารย์ป้อง
มันใหญ่โตซะนี่กระไร
อืม
รถคันนี้นะฮะเป็นรถปี 1974 เนี่ยรถ Daimler Limousine เนี่ยนะฮะมีการผลิตเนี่ยตั้งแต่ปี 1968 จนถึง 1992 นะหลังจากปี 79 เนี่ยเขาจะย้ายโรงงานเนี่ยไปอยู่ที่โคเวนทรีของจากัวแต่ใน generation แรกๆเนี่ยโรงงานเนี่ยจะประกอบที่นะโรงงานของแวนเดนพลานะฮะอยู่ที่เมืองคิงส์บรีในประเทศอังกฤษครับรถคันนี้รถไทยแท้แต่ดั้งเดิม นี่ทะเบียนเดิมนะ7ชอช้างนี่ไปเปลี่ยนหมวดมาแล้วกลายเป็นจอฉอนะฮะจันฉาย
อ่า
จันฉายทะเบียนจันฉาย
เขามีชื่อเหรอ คุณจันฉาย
ใช่ไม่ใช่จันสองล่านะ
เฮ้ย
อ่ะโอเคเรามาดูท่าขับของรถคันนี้กันแม่เจ้าโว้ยท่าขับอะไรแบบนี้
อืม
โอ้ยเดี๋ยวตอนขับเนี่ยผมจะให้กูขับนะเพราะผมขับไม่ได้นะท่านี้ เอานี่ขับได้แหละแต่มัน
<laughs>
ฮัลโหล
ที่สำหรับสารถี ไม่ใช่ที่สำหรับเศรษฐีนะ
สำหรับ เศรษฐีไม่นั่งตรงนี้ตรงนี้สำหรับสารถีนะฮะ
เออ
ขับรถแบบมองเงี้ย โอ้โห แต่ว่ามุมมองนี่ก็จะมีกระจกมองข้างนะซึ่งเป็นแบบ wing mirror นะอยู่ตรงนู้นนะ
อ่า
ถามบอกว่ามองเห็นไหม เฮ้ยมองยากว่ะวิธีการสตาร์ทรถคันนี้นะ
อืม
ล้ำจริงๆไม่ล้ำหรอกมันเหมือนกับรถสมัยก่อน
อืม
รถโบราณเลยคือเปิดไฟเข้าปึ๊บ กดปุ่มสตาร์ท อ้าเท่
ชึ่งเดียวติด
ชึ่งเดียวติด ด้านหน้าปัดนะครับนะมาดเป็นของยอดสมิธนะฮะสไตล์แบบจากัวมาตรฐานเลยนะจากัวเดมเลอร์บริษัทพี่น้องกันนะฮะเนี่ยมีเกจนะชาวบ้านเขามี3เกอร์นะ
อ่า
ไอ้นี่4สหายพลนิกรกิมหงวนดรดิเลก
อ๋อ
แต่เรียก3เกลอใช่ไหมพอเพิ่มดรดิเลกมาเขาเรียก4สหายในสหัสนิยายพลนิกรกิมหงวนนะตอนแรกเขาเรียก3เกลอเพราะมีแค่พลนิกรกิมหงวนนะพอเพิ่มดรดิเลกมาเขาเรียก4สหายครับ
เออ
เพราะฉะนั้นเกจเนี้ยเราเรียกเกจ4สหายครับ มีวัด voltage วัดน้ำมันนะน้ำมันเบนซินนะ แรงดันน้ำมันเครื่องแล้วก็อุณหภูมิน้ำนะครับ
อืม โอ้
อันนึงแหงนขึ้น อันนึงแหงนลง <laughs>
เออ
logic แบบบริเอะบริเอะตรงนี้ก็เป็นไฟ interior โอไฟ dim panel เนี่ยพัดลมละช้าเร็ว กุญแจ ignition ซิก้า starter นะนี่สลับถังน้ำมัน น้ำถังซ้ายถังขวานะฮะนะ
อืม
fast slow wiper นี่ที่ปัดน้ำฝน แล้วก็น้ำฉีดกระจกครับ
โอ้
และสำหรับตรงนี้นะฮะ ที่บอกว่าเป็น fuel left right นะ ก็คือสวิตช์สำหรับสลับถังน้ำมันนะฮะ อันนี้เนี่ยมันอยู่ถังขวานะ ถังขวาเนี่ย มีน้ำมันอยู่ประมาณนี้นะ น้ำมันต้องใส่ไร้สารตะกั่วนะฮะ ซึ่งปัจจุบันนี้ไร้สารตะกั่วหมดแล้วนะ เนี่ยลงมาอยู่ประมาณนี้นะ ถ้าเราสลับมันถังซ้าย ปึ๊บนี่ โอ้โห
ทางซ้ายยังเต็มอยู่
นี่ ก๊อกสอง
อ่าโอ้โห
เหมือนมอไซค์
<laughs>
ก๊อกหนึ่งก๊อกสองอ่ะสลับกับถังขวาปุ๊บ เฮ้ย ผิดอัน นี่ ไปถังขวาค่อยๆลด ต้องใช้เวลาหน่อยนะ ตอนน้ำมันลงนะฮะ ปึ๊บลงมา ลงลูกเอ้ยลง จงลง จงลง
โอ้โห
ค่อยๆลงมาช้าๆสลับถังซ้ายปึ๊บ
เออ
ปึ๊บ
เออ
สนุกจังโว้ย
เดี๋ยว
<laughs> อ่ะลืมบอกตรงนี้ไป ตรงนี้เป็นพวกไฟหน้านะฮะ
อื
หน้าเนี่ยหน้าฟูนะ
ม
ไฟหน้านะสวิตช์เขาก็แข็งแรงเลยเนาะ ส่วนหน้าปัดนะฮะเป็นของยี่ห้อสมิธนะฮะด้านนี้ก็จะเป็นมาตรวัดความเร็วก็จะเป็นเกจเป็นไมล์ต่อชั่วโมงนะฮะ ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นมาตรวัดรอบนะจะเห็นว่ารถคันนี้รอบไม่จัดรอบสูงสุดอยู่ 5,500 รอบ มาส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 3 speed นะนี่อยู่นี่นะนี่เกียร์คอนะ ตรงไปตรงมาง่ายๆเลย โอ้โห แต่พอเกียร์ลงมาเกียร์หนึ่งนี่มันติดเข่าเลยนะเนี่ย
เออ
สงสัยไม่ค่อยได้ลงเกียร์หนึ่งหรอกครับ เท่จริงว่ะ แบบ original นะเบาะตัวนี้เนี่ย ผมว่าเขาน่าจะนั่งได้ 3 ที่นั่งนะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าเรามาอยู่เมืองไทย เรามาแปลงให้ใส่ air con ได้ มันก็เลยนั่งได้ 2 ที่นั่งนะ เป็นเบาะแบบ bench นะครับ ม้ายาวนะเฮ้ยเอาจริงๆ ตอนที่เราจอดพักรถแล้ว แล้วเราลงไปคุยงานคุยธุรกิจกันเนี่ยคนรถมันนอนได้
เออเอาไว้นอน
<laughs> นอนสบายเลยอ่ะเรามาดูงานความหรูหรากัน งานเกรดเดียวกับพวกจากัวนะฮะไม้แท้นะฮะไม่ใช่วีเนียร์กิ๊กก๊อกนะนี่วีเนียร์ไม้จริง โอ้ลายสวยนะลายสวยเนี่ย แข็งแรง นี่ติดกึก แต่นี่คือวิธีคิดแบบอังกฤษนะ บานพับมันก็โชว์บานพับเลยนะ เป็น
อืม
งานแบบเฟอร์นิเจอร์อะเกรดเฟอร์นิเจอร์นะฮะ
อืม
เอาโดยรวมๆนะข้างในก็ถือว่าสวยนะฮะสวย รถวิ่งน้อยมาก วิ่งไป 3,000 ไมล์ 5,000 กิโลเท่านั้นเอง โอ้โห
อืม
เฮ้ย เจ้าของแทบไม่ได้ขับเลยนะเนี่ย
ปีละ100 โล
ปีละ100 โล
เออ
ปีนี้จะวิ่งกี่โล อยากรู้เหมือนกันนะ seat belt อะไรก็มีมาให้นะ เรียบร้อย แต่ไม่รู้จะคาดได้หรือเปล่าลองดูครับ
โอ้โหมาลูก เอ้ย อ้าวมา
เป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงครับ คาดไม่ถึง นี่คนขับเขาต้องตัวเล็กขนาดไหนเนี่ย โอ้ย ถ้ายังไงถ้าคุณจะซื้อรถคันนี้ไปใช้นะหาคนขับรถตัวเล็กๆครับ สำหรับเกณฑ์การให้คะแนนนะครับของช่วงรถดีชี้เป้าเราแบ่งออกเป็น4หัวข้อด้วยกัน 1. ความน่าสนใจนะความน่าเล่นความน่าสะสมนะครับ 2. ความสมบูรณ์ของตัว body ตัวถังนะครับ 3. ความสมบูรณ์ของห้องโดยสาร 4. ความสมบูรณ์ของการขับขี่สำหรับตัวความน่าสนใจของรถคันนี้เนี่ยมันอยู่ที่มันเป็นอดีตนะฮะรถในวังนะครับของหลายๆประเทศนะไม่ได้บอกว่าคันนี้นะคือรถรุ่นนี้ถูกใช้ในวังถูกใช้ในโรงแรม5ดาวทั่วโลกนะฮะเป็นรถที่มีความหรูหราและดูเป็นโอมันนี่นะขับคันนี้ไปมีแต่คนเกรงใจนะฮะอาจจะขับยากหน่อยเพราะว่ารถมันยาวนะฮะ 5.7 เมตรมันยาวจริงๆนะพวกคาดิแลกหรือว่าอะไรเนี่ยก็ ไม่เกินนี้นะครับนี่ยาวมากนะ 5.7 เมตรจะยาวกว่านี้ต้องเป็น Rolls-Royce Phantom 6 แล้วนะฮะที่จะยาวกว่านี้ตลอดเวลากว่า 30 ปีที่อยู่ในสายพานการผลิตนะผลิตมาแค่ 4,000 คัน น้อยมากนะฮะ 4,000 คันและรถคันนี้อยู่ในสถานะที่น่าสนใจมากเพราะวิ่งแค่ 5,000 กิโลเมตรเท่านั้นเพราะฉะนั้นเกณฑ์ข้อที่1นะความน่าสนใจความน่าเล่นนะในราคา 3,400,000 บาทผมว่าอาจจะตึงนิดๆไปลองคุยกับคุณปลายฝนดูนะครับสำหรับตรงนี้ผมให้ครับ5ดาวครับ สำหรับในหัวข้อที่2นะครับความสมบูรณ์ของตัวถังต้องบอกเลยรถคันนี้เนี่ยเดิมๆไม่ทำสีไม่ได้อะไรเลยนะ พาทีน่าอะไรต่างๆครบนะฮะครบๆเดิมๆเลย ถือว่าเป็นรถที่เฮ้ยเก็บมาอย่างดีนะเก็บมาอย่างดีอาจจะไม่นิ่งเหมือนตอนปีแรกที่ออกมาใช้งานรถคันนี้อายุ50 ปีแล้วนะฮะ50 ปีแต่มันยังเดิมๆแล้วก็สตาร์ทถึงเดียวติด condition ตัวถังถือว่าสมบูรณ์นะครับ accessory อยู่ครบนะครับเพราะฉะนั้นในหัวข้อนี้ผมก็ให้ครับ5ดาว สำหรับภายในนะฮะก็ต้องบอกเลยว่ามีการ ทำมานะเบาะเนี่ยทำมาบ้างนะครับก็โดยฝีมือของช่างไทยเนี่ยเบาะใช้มานานๆมันก็เสื่อมนะเพราะฉะนั้นก็เลยทำเบาะมาบ้างแต่ก็นั่งนุ่มสบายนะนั่งนุ่มสบาย นะบางคนบอกว่าเฮ้ย original มันแข็งกว่านี้แน่นกว่านี้แต่สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างเงี้ยนั่งสบายดีนะครับอ่ะตรงพวกนี้ อาจจะไม่รู้สึกว่า original ไม่สวยนะแต่ก็มีจอทีวีซึ่งจอทีวีก็เท่นะขึ้นลงได้นะครับสำหรับในจุดนี้เนี่ยนะผมก็ต้องให้นะ4ดาวนะครับเพราะว่ามันอาจจะยังไม่เป๊ะขนาดนั้นนะยังไม่เป๊ะขนาดนั้นซึ่งถ้าใครคิดว่าตรงนี้เนี่ยมัน ไม่เดิมนะไม่สวยไม่ชอบนะคุณปลายฝนบอกว่า เดี๋ยวไปถอดให้จะเปลี่ยนไปแล้วฮะตู้เย็น ผมว่าเปลี่ยนเป็นตู้เย็นดีกว่านะแล้วก็ทีวีเนี่ยก็เปลี่ยนเป็นจอรุ่นใหม่ก็ได้ถ้าอยากจะใช้เนี่ยครับ เอาละตอนนี้เรามาทดลองนั่ง Daimler คันนี้นะฮะ Daimler Limousine
อ่า
DS420 นะ ผมอยู่ในตำแหน่งของ คนนั่งนะฮะ เพราะว่ารถคันนี้ซื้อมาเราต้องให้โชเฟอร์ขับอยู่แล้ว เราซื้อมาเพื่อนั่งจุ้ยข้างหลังนะฮะโอ้โห
อืม ครับ
เบาะนั่งหนานุ่มนั่งสบาย
อืม
แต่มันไม่มีที่รองศีรษะนะ มันจะรองดันลงหัวไหล่หน่อยนึง แต่เบาะนุ่มนั่งสบาย แล้วก็เนี่ยมีการ control สวิตช์ไฟแบบอยู่ตรงมือ อยู่ตรงนี้เลย
อืม
โอ้โห อากูเป็นไงฮะขับเป็นไงบ้างเห็นว่าพุงติดพวงมาลัยเลย
เหงื่อแตกครับ เหงื่อแตกครับรถแม่งคันใหญ่เท่าบ้านเลยครับ <laughs> โอ้
นะ รถยาว 5.7 เมตรขับเป็นไงบ้างไม่รู้นะ
โอ้ตีวงไปรถบรรทุกเลย โอ้ย
ก็นุ่มนวลดีนะ
เอ้ยรถมันมีแรงนะ รถมันมีมวลเร่งง่ายออกตัวไปฉิวเลย เออมันไม่อึดอัดเท่าไหร่นะแต่ก็ยวบยาบอยู่ <laughs> นุ่มนวลนุ่มนวล
นุ่มนวลมันต้องเวลาขับเหยียบไอ้พวกตัวหนองตัวหนอนมันต้องนุ่ม
เออ โอ้โหนุ่มนวลนุ่มนวลจริงๆอืม
นั่งสบายสบาย อย่างโก้เลยข้างหลังนี่โอ้โหเบลอเลย
โชเฟอร์
นี่ลิมูซีนที่แท้จริงนะ
เอ้ยแต่มันนุ่มนุ่มจริงนะนุ่มจริง โอ้โหนุ่มเลยเป็นไงข้างหลังนุ่มไหม
นุ่มมาก
อ๋อ
ไม่ดีดเลยสบายอันไหนลองอธิบาย feeling การขับหน่อยครับกูครับ
พวงมาลัยมันอันเล็กๆดีอ่ะ <laughs> มันอันแค่นี้เองอะเหมือนจับดินสอเลย
พวกอะไรท่านสอน
<laughs> เออแล้วก็ พวงมาลัยก็ ไม่ได้มีความไม่ได้ค่อยมีความหนักอะเนาะแต่รถมันหนักพวงมาลัยมันก็เลยนิ่ง แต่คันนี้แบบระยะฟรีพวงมาลัยก็ไม่ค่อยมีนะ แต่ว่าพวงมาลัยก็ทดมาแบบต้องหมุนเยอะๆหน่อยมันถึงจะเปลี่ยนทิศทาง
หมุนหลายๆรอบหน่อยมันไม่ต้องการ responsive ไม่ต้องการให้รถเปลี่ยนเลนอย่างรวดเร็ว
อืมแต่ว่า
นะไปแบบนุ่มนวล
ระยะของเบรกมันขึ้นมาตื้นมากขึ้นมาตื้นเท้ามากแต่ระยะคันเร่งเนี่ยจมหายไปอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
ก็เลยอาจจะไม่ชินตอนแรกต้องหาเฮ้ยคันเร่งอยู่ไหนวะ <laughs> หาไม่เจอ
คันเร่งลึกหน่อย
สุดขาเลยคันเร่ง
อ๋อ
อืมแต่รถนุ่มนวล ขับดีเนี่ยลองขอลองอัตราเร่ง เป็นไง
เฮ้ยใช้ได้นะ
เออ
โอ้อัตราเร่งดีเหมือนกันนะ
เออ
โอ้อัตราเร่งดีเหมือนกันนะ
เออ
ดึงหนักเลยอ่ะ
ดึงหนักเลย
เครื่อง 4,200 6 สูบนะฮะ
เออ
ที่ใช้กับจากัวเครื่องยนต์ดีมากสมละที่รถคันนี้วิ่งมาแค่ 5,000 โล
อืมจริง
วิ่งน้อยมาก
วิ่งน้อยมาก แต่ขับต้องตีวงหน่อยนะ
โอ้ย
<laughs> ขับต้องตีวงหน่อยนะ
เว้ย
นี่นะถ้าเกิดว่าคนขับเป็นไซส์กูนะ ก็จะพวงมาลัยติดพุงนิดนึงนะต้องถอดเข็มขัดวิ่งนะไม่งั้นเข็มขัดสีพวงมาลัยเข็มขัดเนี่ยแหละครับเข็มขัดกางเกงเนี่ยแหละฮะ
ดันพุง
เออแต่
ส่วนไอ้เข็มขัดที่ไม่ได้คาดนี่เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่คาดไม่ถึงนะ
เออมันคาดไม่ถึงมันไปไม่ได้จริง
ก็ไม่เอานะโชเฟอร์ตัวอ้วนอย่างนี้ไม่ได้นะ
<laughs> ไม่ได้นะต้องผอมหน่อย
ผอมหน่อยนะ
ต้องผอมหน่อยฮะคุณภาพการนั่งข้างหลังมันเป็นไงบ้างครับอาจารย์
เหมือนนั่งอยู่ที่บ้านเนี่ย
โอ้
นั่งโซฟาที่บ้านเป็นว่าโซฟาเป็นเคลื่อนที่ได้
โอ้โหไม่แรงมันดีเยอะ แล้วแบบรถคันนี้มันสตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะ
ใช่ใช่
สภาพดีมากสมแล้วที่วิ่งไป 3,200 ไมล์เองนะไมล์
3,200 ไมล์ก็ 5,000 โลเท่านั้นนะ
<laughs> ไมล์ไม่ได้ขาดนะ <laughs> ไมล์ยังวิ่งอยู่นะโอ้ เนี่ยแรงดีมากเลยอ่ะ โอ้โห โอ้โห หายห่วงหายห่วง
เสียง เครื่องจากกัวนี่มันใช้ได้นะ
<laughs> หายห่วง
รถแต่อย่างว่ารถคันนี้เนี่ยถึงคันจะใหญ่ๆนะฮะ
อ่า
น้ำหนักมัน2 ตันเองนะฮะ2 ตัน
อืม
1อะประมาณนั้นน่ะพอๆรถไฟฟ้าปัจจุบันนี้แหละแต่คันเบ้อเร่อเลย
หนักน้อย หนักน้อยกว่ารถไฟฟ้าหลายๆคัน
เออ
เออ
ยังไงฮะกูถ้าให้คะแนนการขับขี่คันนี้เป็นไงบ้าง
ให้คะแนนการขับขี่ถ้ามองในเรื่องของ comfort นะ ให้แบบ10เต็มเลย10คะแนนเต็มเลย เออขับไม่เหมือนรถอายุ 51ปีนะ
แล้ว คุณภาพของการ mechanical เป็นยังไงบ้าง
คุณภาพของ mechanical ดีเบรกดีคันเร่งดีพวงมาลัยดีดีหมดเลยไม่ติไม่ติ
อืม
ไม่ติเลยเร่งก็ออกตัวปู๊ดเบรกก็เหยียบแล้วหยุดไม่มีแบบ fade ไม่มีอะไรเลย เบรกดีนะเบรกดีนะถือว่าหยุดรถน้ำหนัก2 ตันได้ดีเลย
ใช่ถ้าคุณไม่ขับเร็วจนเกินไปอะเนาะ
ใช่ อย่าไปขับเร็วเลยรถแบบนี้
<laughs> นะครับ
ให้5เต็มเลยครับ5คะแนนเต็ม
5 คะแนนเต็ม ส่วนสำหรับคนนั่งหลังนะคุณภาพการนั่งเนี่ย ถือว่าโอเคเลยใช้ได้เลยนะครับผมก็ให้5 คะแนนเลยนะโอเคเลยล่ะแต่เจ้าของรถบอกว่าแม่มันยังเก็บได้นิดๆหน่อยๆอันนี้เดี๋ยวไปให้เขาทำนะนิดๆหน่อยๆนิดหนึ่งสำหรับรถคันนี้นะครับราคานะครับ
อืม อืม
3,400,000 บาทนะฮะถ้าสนใจนะฮะติดต่อนะฮะคุณปลายฝนได้นะฮะที่เบอร์ที่ให้ไว้ข้างล่างนี่นะ 3,400,000 บาทนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับ Car Culture Thailand ในช่วงรถดีชี้เป้านะครับผมนะครับป๋าป้องนะครับแล้วก็กูหนอนรับบทเป็นโชเฟอร์นะฮะก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับทุกเย็นวันจันทร์เวลาดี 4 โมงเย็นสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ